เป็นคนปกครองประเทศมันก็มีเหตุปัจจัยนะคะแต่ทุกคนอ่ะมีพลังงานเนี้ยอยู่ในตัว แต่ไม่รู้ไม่เห็นแล้วก็ไม่สามารถที่จะเอาพลังงานนั้นออกมาใช้ได้ แต่พลังงานต่างมิติตรงเนี้ย พลังงานต่างมิติที่มาจากเครื่องพลังงานควอนตัมเมกเนี่ยนะคะ พลังงานตรงเนี้ยเป็นพลังงานในระดับควอนตัมซึ่งมีความละเอียดมากและมีความแม่นยำมาก แล้วก็ไม่ใช่ที่ใครจะไปเจอแล้วก็เอาพลังงานนี้มาได้ เพราะบอกแล้วว่าเขาเป็นพลังงานที่ละเอียดมากแล้วมันอยู่ต่างมิติมันไม่ได้อยู่ในโลกเราอยู่นอกโลกออกไปคืออยู่ในจักรวาลอยู่ดาวดวงไหนก็ไม่รู้นะเพราะว่าเราเอามาจากดวงดาวหลายดวงดาวพลังงานตรงนี้มีหลากหลายพลังงาน แต่เอาเฉพาะพลังงานบวกมาเท่านั้นส่งมาให้เรา พลังงานตรงนี้จะเข้ามาทำให้เราลดอัตตา ก็คือจะทำให้เราเนี่ยถ่ายเทพลังงานลบคือพลังงานเนี่ยจะเข้ามาแทนที่ พลังงานลบ พลังงานที่มันไม่ใช่ แล้วพลังงานลบพลังงานที่มันไม่ใช่เนี่ยก็จะถูกถ่ายเทออกจะถูกดันถูกผลักออกไป เมื่อเราว่าง และเรารับพลังงานนี้ตลอด และเรารับมาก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 ทุกวัน มันไม่ใช่แค่วันเดียวแล้วเราจะดีเลิศประเสริฐศรีเลยนะแต่มันเป็นระยะเวลาอันสั้นสั้นกว่าที่เรากินยาหาหมอนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมภาวนาถือศีล มันสั้นกว่ามันง่ายกว่า ที่เราจะเข้าถึงสภาวะ ด้วยพลังงานต่างมิตินี้ นะคะ มันแล้วเขาก็เข้าไป พอเขาเข้าไปเขาก็ค่อยๆถ่ายเท คนที่จะรับพลังงานนี้ได้มากคือคนที่ว่าง ว่างจากความคิดทั้งหลายทั้งปวง ใส่รหัส แล้วก็ว่างเขาก็จะเข้ามาได้ทันทีไม่มีการเอะอะสงสัยคือทำใจว่างๆไม่ต้องคิดอะไรนั่นแหละเขาจะเข้ามาได้เยอะ พอเรารับทุกวันเขาก็จะถ่ายเท พลังงานลบออกให้เราทุกวัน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 ที่มันสะสมอยู่ในอนุสัยหรืออาสวะอนุสัยก็คือความคิดของเราที่มันเป็นในเชิงลบ เนี่ยชั่วขณะชั่วขณะชั่วขณะเนี่ยเขาเรียกว่าอนุสัยส่วนอาสวะเนี่ยคือความคิดลบของเรากิเลสความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยที่มันสะสมมาเป็นปี2ปี3ปี10ปี20ปีหรือชาติหนึ่งของเราเนี่ย หรืออีกชาติหนึ่งชาติไหนก็ไม่รู้มารวมกันหลายๆชาติรวมกันเนี่ยเขาเรียกว่าอาสวะ นะคะทีเนี้ยพลังงานตรงเนี้ยเขาจะเข้าไปล้างไม่ใช่ไปล้างไปถ่ายเทพลังงานลบออกค่อยๆดันออกดันออกดันออกยิ่งว่างมากก็ยิ่งได้รับพลังงานต่างมิติมากก็ยิ่งเข้าไปถ่ายเทพลังงานลบที่อยู่ในตัวเราได้มาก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  พอเขาถ่ายเทออกได้มากๆอารมณ์เราจะเปลี่ยนแบบสิ้นเชิง พออารมณ์ลบเปลี่ยนความว่างเกิดขึ้นเพราะมันมีความสุขพอมันมีความสุขมันจะไม่ค่อยคิด พอมันไม่ค่อยคิดมันก็จะว่างนะคะพอมันว่าง มันก็จะสัมผัสกับพลังงานพิเศษที่อยู่ในตัวเราได้ ชั่วขณะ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  แล้วพอเราว่าง พลังงานดีๆก็จะเข้ามาหาเราได้เพราะเราไม่ได้มีพลังงานทุกข์แล้วไงเรามีแต่คลื่นพลังงานบวกไงพอเรามีคลื่นพลังงานบวกแล้วเราก็บวกกับเราว่างด้วย มันก็จะดึงดูดเรื่องดีๆเรื่องบวกๆเรื่องที่เป็นมงคลมาให้เรา เราที่อยู่ในกลุ่ม MSR พร้อมกับรับพลังงานต่างมิติก็จะสำเร็จกันได้ง่ายและรวดเร็ว โดยมีนวัตกรรมทางจิตวิญญาณเป็นเครื่องมือไม่ต้องใช้คนบางทีคนเนี่ยเราไปรับพลังงานจากคนคนยังมีอัตตา ถ้าเขายังไม่ได้อยู่ในฝั่งโลกุตระ นะคะเขายังไม่ได้อยู่เหนือโลกธรรมแปดเขายังมีอัตตายังมีพลังงานลบ เราจะได้รับพลังงานนั้นจากเขาไปด้วย ไม่มากก็น้อยแล้วแต่ว่าเขามีมากหรือมีน้อย ถ้าเขามีน้อยมันก็อาจจะไม่ได้เป็นผลกับเรามากนัก แต่ถ้าเขามีมาก ก็เป็นผลกับเราเต็มๆเลย นะคะ นี่คือเรื่องของพลังงานเราหนีไม่พ้นเพราะเราอยู่ในโลกของพลังงาน วันนี้ครูพ่อใหญ่บอกว่า ถ้าเราลองเอาพลังงานออกสิ เอาพลังงานที่อยู่ในโลกนี้ออกมา เรา